เราจะมีวิธีการรักษาตัวเองอย่างไร ถ้าเราติดหรือมีวิธีป้องกันอย่างไรนะครับ ก็เรามีการวิจัยตำรับสมุนไพร ชนิดหนึ่งนะครับที่เราใช้ในโควิด -19 ก็คือตำรับสมุนไพรเคอร่านะครับสมุนไพรเคอร่าตัวนี้นะครับ ที่เราทำการวิจัยเนี่ยเราทำการวิจัยมาหลายปี เราก็ทำการวิจัยในไข้หวัดใหญ่ด้วย พบว่ากลไกของยาเคอร่าเนี่ยเขามีประสิทธิภาพ ในหลายด้านในเรื่องของการรักษาไข้หวัดใหญ่ ประเด็นแรกก็คือว่าเขาไปยับยั้งเอนไซม์การขยายตัวของไวรัสนะครับที่ชื่อนูรามิดิเดสเหมือนกับทามิฟูและประสิทธิภาพใกล้เคียงกับทามิฟูเลยนะครับเราทดสอบคู่กันนะครับในจานทดสอบคู่กันเนี่ยประสิทธิภาพในการยับยั้งเอนไซม์นูรามิดิเดสเนี่ยเทียบเท่ากันใกล้เคียงกันมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะช่วยยับยั้งไม่ให้มีการเพิ่มจำนวนของไวรัสที่เกิดในเซลล์ร่างกายที่อยู่ในเซลล์ร่างกายไม่ให้ขยายตัวขึ้นสูง เพราะฉะนั้นถ้าไวรัสไม่ขยายตัวขึ้นสูงเนี่ย เราก็มีโอกาสที่จะหายเร็ว แล้วก็อาการไม่ลุกลาม แล้วก็โอกาสที่จะปล่อยให้ไวรัสขึ้นไปจนสูงจนเกิดการอักเสบในร่างกายเลยเถิดเนี่ยมันก็จะลดลง ครับกลไกที่2เนี่ยที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือว่า เคอร่าเนี่ยสามารถที่จะป้องกันไวรัสเข้าสู่เซลล์ เรียกว่าป้องกันการติดเชื้อก็ได้นะครับก็คือในการทดลองเนี่ยเราเอาเซลล์ไตสุนัขมานะครับแล้วก็มาใส่ในจานทดลองแล้วก็จานควบคุมเนี่ยเราก็จะใส่ เซลล์ไปเลี้ยงสักระยะหนึ่งแล้วก็ใส่ไวรัสลงไปในเซลล์ในจานทดลองนะครับเราก็เลี้ยงเซลล์ขึ้นมาแล้วก็ใส่สารสกัดเคอร่าเข้าไปแล้วก็ปล่อยไวรัสลงไปปรากฏว่า ในจานทดลองที่ใส่เคอร่าเข้าไปในความเข้มข้นแค่ประมาณ1มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตรปรากฏ ไม่มีการติดเชื้อ ก็คือตัว ไวรัสเข้าสู่เซลล์ไม่ได้นะครับในขณะที่จานควบคุมเนี่ยก็คือว่าไม่มีเคอร่าเนี่ยปรากฏว่าเชื้อไวรัสเข้าได้ 100% เลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สามารถที่จะป้องกันการติดเชื้อไวรัสได้ 100% ที่ความเข้มข้น1มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตรนะครับแล้วถ้าความเข้มข้นน้อยกว่านั้นก็ยังคงมีประสิทธิภาพนะครับก็ทดสอบไปพบว่าที่ความเข้มข้นประมาณสัก100ไมโครกรัมคือ 0.1 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตรเนี่ยนะครับสามารถที่จะป้องกันไวรัสเข้าสู่เซลล์ได้ถึง 50% เลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นกลไกในการป้องกันตัวเราเองไม่ให้เราติดเชื้อและนอกจากนั้นเนี่ยกลไกการป้องกันไวรัสเข้าสู่เซลล์เนี่ยยังป้องกันอาการลุกลามนึกออกไหมครับเวลาที่เราติดเชื้อไวรัสเนี่ยเลยไวรัสมันจะแพร่กระจายโดยการขยายพันธุ์นะครับ replicate ในเซลล์ร่างกายของเราแล้วหลังจากนั้นมันก็จะไป infect เซลล์อื่นๆนะครับไปติดเซลล์อื่นๆแล้วเซลล์อื่นๆก็จะผลิตไวรัสต่อเนื่องกันไปเป็นโดมิโน ทีนี้ถ้าเราไปหยุดกลไกของการขยายตัวของไวรัสตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ สมมติ เรา ได้เคอร่าไปตั้งแต่วันแรกของการติดเชื้อเนี่ย เชื้อก็จะไม่ออกจากเซลล์นะครับ เซลล์เดิมเนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะขยายเชื้อออกไปทำให้ระบบภูมิคุ้มกันร่างกายเนี่ยตัว innate immunity สามารถที่จะเข้าไปทำลาย เซลล์ที่ติดเชื้อหรือว่าเชื้อไวรัสที่ตกค้างเหลืออยู่ที่ปริมาณน้อยเนี่ยนะครับมันก็จะทำลายได้รวดเร็วโดยที่ไม่เกิดการ อักเสบที่เลยเถิดทำให้ร่างกายเสียหายจนเกิดภาวะแทรกซ้อนอย่างที่ว่านะครับ